นี่วันนี้ป้าน้อยเอาใบยอมาให้ น้องเขาหัดทาน ก็ผ่านอยู่นะ เจ๊หวานเขาสวบ อร่อยไปเลย ใบยอหนูทานได้นะแม่แม่ ทานหมดไปเกือบใบแล้วค่ะนี่ บุญเพิ่มก็ใช่ย่อย บุญเพิ่ม บุญเพิ่มกำลังสวบใบพริกหรือเปล่า อ๋อใบหม่อนค่ะ บุญเพิ่ม บุญเพิ่มก็ทานได้ บุญเพิ่มก็ทานเป็นครับ แม่แม่ครับ บุญเพิ่มเลี้ยงง่ายนะครับ เจ๊หวานก็ชอบไปหมดเลยค่ะ เอาใบอะไรใหม่ๆมาให้หัดทาน ปากน้อยๆก็สวบเก่งนะคะน่ะ อิ่มหรือยังจ้าลูก ใบหม่อน ใบ อันนี้ใบยอ ป้าน้อยจะหาต้นยอมาปลูกให้เด็กๆก่อน ต้นยอยังไม่มี ไปเอาบ้านน้ามา เอามาให้สองใบสามใบ สวบเอา สวบเอา ไปละค่ะ พอหายคิดถึงกันนะจ๊ะ คนหลงเต่าจ้า อีกหน่อยเต่าจะหลงคนไหมเนาะ <laughs> อีกหน่อยเต่าจะหลงคนไหม ตอนนี้คนเลี้ยงเต่าไปก่อนนะจ๊ะ อีกหน่อยให้เต่าเลี้ยงยายนะจ๊ะลูก ทุนเราน้อย เราค่อยๆทำไปนะลูกเนาะ ไปแล้วนะจ๊ะแม่แม่บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ